คันที่สองไปแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่องอาชัญ ชาแนลนะคะ ทุกคน วันนี้เราจะมาลองหมายใหม่นะคะ หลังที่ทำงาน แบกมาด้วยจะมาตกปลาที่ทำงาน ดู ดูหมายใหม่กันนะคะว่าจะได้ไหมวันนี้ มาลุ้นไปด้วยกันค่ะ เข้ามาดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน แรกเตรียมเบ็ดก่อน นางพกมาสามคัน นี่นะคะ หมายใหม่ หลังที่ทำงานของเรานั่นเอง ปลาเยอะมาก แดดก็ร้อน เหยื่อของเราวันนี้ก็จะเป็นน้องไส้เดือนนะคะทุกคน ดุกดิกดุกดิกดุกดิก เลี้ยงไว้โดยเฉพาะ เลี้ยงไส้เดือน เพื่อมาตกปลา ไปแล้วนะคะ นี่นะคะน้องไส้เดือน ไปแล้ว ที่แรกของเรา แล้วก็เป็นที่ทำงานด้วย น้องปลาเยอะมาก เดินลงไปแล้ว ตกปลา คันที่สองไปแล้ว ทุกวันจะมีน้องเป็ดด้วยมาเล่นน้ำแต่วันนี้ไม่มี คันที่สามเริ่ม
วางก็ต่อได้
Okay.
รอต่อไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ได้ไหมน้อง ฮะ ไม่มีสัญญาณตอบรับ รออย่างมีความหวัง เงียบเหงาซะจริงๆ เงียบกริบนะคะทุกคน น้องปลาไปไหนหมด ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เงียบกริบ นั่งรอ นั่งรอจวนจะหลับ นั่งรอยังมีความหวัง <laughs> ไปลงไปงม ได้แน่นอน ไปเก็บแล้ว เก็บแล้วนะทุกคน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตั้งแต่เช้ายันเที่ยง มาหลอกให้ดีใจแล้วก็จากไป เก็บเบ็ดแล้ว อุตส่าห์พกเบ็ดมาทำงานด้วย